สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์สู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะ เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า นะคะ ภาพรวมของชาวราศีสิงห์นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ในส่วนของ Moonology นะคะ ขอไพ่หนึ่งใบให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า ค่ะ ไพ่ที่คุณได้เป็น Hold Your Vision นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ในสิ่งที่คุณโฟกัสนะคะ สิ่งที่คุณต้องการนะคะ ที่จะทำในอนาคต ความมุ่งมั่นตั้งใจต่างๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะต้องโฟกัสค่ะนะคะ อย่าหลุดโฟกัส อย่าเสียสมาธินะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการจะทำนะคะ ขอให้คุณนะคะ มองไปข้างหน้าค่ะนะ แล้วก็หาวิธีการในการที่จะไปถึงในสิ่งที่เป็นเป้าหมายของชีวิตคุณนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้วางแผนนะคะ ในเรื่องของเป้าหมายชีวิตของคุณแล้วนะคะ อย่าหลุดโฟกัสนะคะ อืมโอเค เรามาต่อกันที่ภาพรวมของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ ด้วยไพ่ทาโร่กันค่ะ ขอไพ่สิบใบนะคะ ให้กับภาพรวมของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า นะคะ ภาพรวมของคุณการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรโอเค มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้นะคะ โอ้โห Five of Cups นะคะ น่าจะกำลังกังวลใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ แล้วก็อาจจะพังทลายลงไปนะคะ เสียใจเสียความรู้สึกกับบางเรื่องราวนะคะ หรือกับบางคนนะคะ ในอดีตของคุณนะคะ ขอให้คุณกลับมาโฟกัสกับปัจจุบันนะ แล้วคุณจะมองเห็นทางออกนะคะ ในเรื่องของอนาคตของคุณได้ชัดเจนขึ้นนะคะ หรือบางคนบางท่านอาจจะกำ- กำลังกังวลใจนะคะ ในเรื่องของอนาคตของตัวคุณเองนะคะ ว่าเอ๊ะมันจะผิดพลาดเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่า หรือฉันจะต้องไปทางไหนต่อนะคะ ทางไหนที่เหมาะที่ เอ่อ สิ่งไหนที่จะคู่ควรกับตัวคุณนะคะ หรืออาจจะขาดความมั่นใจอะไรไปนะคะ ขอให้คุณพยายามดึงความเชื่อมั่นพลังงานดีๆกลับมาสู่ตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม นี่กำลังตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอยู่นะคะ Ace of Swords Six of Cups โอ้ The High Priestess King of Cups ค่ะ Seven of Cups อืม The Empress นะคะ Queen of Cups นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune ปิดท้ายด้วย Ten of Wands นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ สิ่งที่ผ่านมานะ เตยมองว่าตัวคุณเนี่ยน่าจะ หลักๆเลยน่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคนบางท่านอาจจะเคยเจอในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จริงใจซีเรียสกันมาก่อนนะคะ อาจจะเคยมีครอบครัวนะคะ ผ่านการแต่งงานนะคะ อาจจะมีลูกติดอยู่นะคะในตอนนี้นะ เอ่อ เป็นคนที่ เอ่อ เหมือนว่าเคยมีประสบการณ์ด้านความรักมาก่อน แต่ขาดในเรื่องของความมั่นคง หรืออาจจะไม่เคยเจอคนที่ใช่นะคะ อาจจะเคยได้ใช้ชีวิตร่วมกันเพียงแต่ว่า เอ่อ พอระยะเวลามันผ่านไปเนี่ย ก็ทำให้คุณได้เรียนรู้ว่า เออ คนที่คุณเคยตัดสินใจอยู่ร่วมใช้ชีวิตด้วยเนี่ย เขาอาจจะไม่ใช่คนที่คุณ เอ่อ สามารถที่จะอยู่ด้วยในระยะยาวนะคะ โอ้ หรืออาจบางคนบางท่านก็อาจจะเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ รักข้างเดียวนะคะ หรือพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เอ่อ บางคนนะคะ ก็อาจจะมีปมลึกนะคะ ไปถึงในเรื่องของครอบครัวนะคะ สมัยวัยเด็กนะ อาจจะขาดความรักความอบอุ่นนะคะ เอ่อ อาจจะขาดในเรื่องของความอบอุ่นจากคุณแม่นะคะ ประมาณนี้นะคะ อืม ตอนนี้นะคะ ตัวคุณเนี่ยราศีสิงห์เนี่ยเตยมองว่าคุณค่อนข้างที่จะสับสนลังเลใจมากๆเลยนะ ในเรื่องของเป้าหมายการใช้ชีวิตนะคะ เรื่องของความสุขนะคะ ของตัวเองนะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เข้ามาปนๆนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกค่อนข้างที่จะหมองทีเดียวนะคะ มีความคิดกังวลหนักมากนะคะ กล้ากล้ากลัวกลัวกับการใช้ชีวิตนะคะ หลักๆเลยเนี่ยตอนนี้คุณจำเป็นที่จะต้องกลับมาตั้งสติแล้วค่ะ แล้วก็ตัดสินใจนะคะ ที่จะเดินหน้าหรือไปต่อกับสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณในระยะยาว นะคะ กลับมาโฟกัสสิ่งที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันนะคะ เรื่องงานนะคะ ขอให้คุณน่ะตัดสินใจนะคะ เลือกจะทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับตัวคุณ งานไหนนะคะ จ็อบไหนนะคะ ที่มันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณนะคะ ทำไปแล้วเสียแรงเปล่านะคะ ไปทำไปก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ ทำแล้วก็หมด passion นะคะ ตัดมันออกไปซะ ทิ้งมันออกไปซะนะคะ แล้วทำในสิ่งที่คุณต้องการจะทำจริงๆนะคะ กับชีวิตนะคะ ลองวางเป้าหมายชีวิตของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยสูญเสีย เสียความรู้สึก โดนโกงหักหลังอะไรมาก่อนเนี่ยนะคะ ก็ขอให้คุณโฟกัสจากสิ่งที่คุณมีตอนนี้เนี่ยแหละนะคะ แล้วมุ่งไปข้างหน้าซะนะคะ เขียนออกมาเป็น เอ่อ แพลน ของชีวิตของคุณก็ได้นะคะ คุณจะได้มองเห็นทางนะคะ นึกภาพออกนะคะ กับสิ่งที่คุณจะไปต่อกับชีวิตนะคะ ดูแล้วน่าจะได้มีรับการช่วยเหลือนะคะ จาก เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ เรื่องจาก เอ่อ เรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะ มีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ มีคนเมตตาคุณนะคะ และยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย มีคนที่จะให้ความร่วมมือช่วยเหลือคุณแบบลับๆด้วยนะคะ เพราะเขาหลงเสน่ห์คุณนะคะ คุณดูแล้วเนี่ยเตยมองว่าคุณเนี่ยน่าจะเป็นที่รักของคนรอบๆข้างนะคะ อืม แต่ที่ผ่านมาอาจจะด้อยค่าตัวเองไปสักนิดหนึ่งนะคะ อาจจะไปสูญเสียความมั่นใจจากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ตัวคุณยิ่งเฟลหนักนะคะ ในเรื่องของขาดความมั่นใจของตัวเองไปนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่า low self esteem ไปสักนิดนึง เรียกว่าเรื่องของการรักตัวเองหรือความเชื่อมั่นในพลังงานดีๆของตัวเองนะคะ กลับมานะคะ กลับมาโฟกัสตัวเองซะนะคะ อาจจะมีเรื่องของการฝึกนั่งสมาธินะคะ สวดมนต์นะคะ ทำบุญมากขึ้นนะคะ เราก็แผ่เมตตากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับใครใดๆก็ตามที่เคยทำร้ายจิตใจหรือความรู้สึกคุณนะคะ จะทำให้คุณโล่งใจมากขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้น ถ้า สวดมนต์ก่อนนอนได้ก็จะดีมากนะคะ จะทำให้จิตใจคุณเนี่ยผ่องใสนะคะ ได้พักผ่อนนอนหลับอย่างเพียงพอนะคะ เพื่อที่จะมีไฟนะคะ ในการที่จะตื่นมาใช้ชีวิตในวันรุ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดเนี่ยต้องระวังมากๆเลยที่จะตกเป็นรองในความสัมพันธ์นะคะ ใครใดๆก็ตามนะคะ ที่เข้ามาจีบเข้ามาพูดคุยในตอนนี้ ถ้าให้ความชัดเจนไม่ได้นะคะ หรือมีความสัมพันธ์ที่คาราคาซังอะไรกับใครอยู่นะคะ ก็ขอให้ทิ้งไปดีกว่านะคะ ไม่สานต่อเนอะ เพราะว่า เอ่อ ดูแล้วมันน่าจะเป็นพิษกับชีวิตคุณมากๆเลยแหละ อะไรที่คุณมีความรู้สึกว่าอยู่ไปแล้วมัน รู้สึกด้อยค่าตัวเองเดินออกมาซะนะคะ อืม คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะ ในเรื่องของคนที่มีคู่นะคะ ให้สื่อสารกันมากๆนะคะ ปัญหาเนี่ยทุกปัญหาเนี่ยมันมีทางออกอยู่แล้ว ขอให้คุณเปิดใจแล้วก็หันหน้ามองหน้ากันพูดคุยกันเปิดใจนะคะ คุยกันตรงๆนะคะ ถนอมความรู้สึกกันและกันให้มากนะคะ อย่าคิดอะไรไปเองนะคะ ในสิ่งที่มันยังมองไม่เห็นนะคะ อย่ากลัวอย่าระแวงอะไรมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกความหม่นหมองของคุณที่มีในใจนะคะ แล้วมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันคลุมเครือกันไปโดยที่มันไม่มีเหตุผลเลยอะค่ะ ดูแล้วเนี่ยเตยมองว่ามันไม่ได้มีอะไรเป็นปัญหามากไปกว่าการที่คุณทั้งคู่คิดมโนกันไปเองนะคะ อืม อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ อะไรที่มันมันแก้ไขได้อะมัน คือแค่หันหน้าเข้ามาหากันแล้วหาทางแก้ไขในสิ่งที่เป็นอุปสรรคของความสัมพันธ์ร่วมกันเนี่ยค่ะ มันก็จะราบรื่นขึ้นนะคะในความสัมพันธ์เนาะ อืม พยายามที่จะถนอมน้ำใจกันนะ เลือกที่จะพูดในสิ่งที่ดีๆต่อกันนะคะ ส่วนคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ แนะนำไม่ไปต่อเนอะ อืม เพราะดูแล้วจะเศร้าเกินไปนะจ๊ะ ในเรื่องของแนวโน้มนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า นี้นะคะ Six of Cups นะคะ Seven of Cups ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ Ten of Wands นะคะ เตยมองว่าในเรื่องของการทำงานก่อนละกันนะคะ เอ่อ คุณน่าจะมี passion นะคะ กับการทำงานกับการใช้ชีวิตนะคะ มากขึ้นนะคะ มันอาจจะเริ่มต้นจากความฝันของคุณนะคะ สิ่งที่คุณเคยอยากจะลงมือทำมานานแล้วนะคะ แต่ไม่มีโอกาสได้ทำสักทีนะคะ จะเป็นช่วงเวลาดีๆแล้วค่ะ ที่คุณจะได้ขุดเอาไอเดียความคิดอันนั้นนะมาปรับใช้นะคะ การลงทุนการทำงานหรือแม้กระทั่งงานอดิเรกนะคะ แล้วจะได้รับความช่วยเหลือที่ดีมากๆเลยนะคะ จากกัลยาณมิตรของคุณนะคะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องเนี่ยจะให้ความสนับสนุนคุณอย่างดีมากๆเลยนะคะ อะไรใดๆก็ตามนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะคะ ช่วงต้นเดือนอาจจะยังดูลางๆอยู่นะคะ แต่ขอให้คุณรอจังหวะเวลานะคะ สิ่งเหล่านี้ที่คุณคิดที่เป็นไอเดียเนี่ย มันจะได้เอามาใช้เอามาลงมือทำแล้วนะคะ ถึงแม้อาจจะไม่ใช่ในช่วงของเดือนพฤษภา เอ่อ พฤษภาคมนะคะ เตยมองว่า ก็ยังคงมีโอกาสที่จะได้ลงมือทำอยู่ในอนาคตนะคะ อาจจะเป็นช่วงเดือนตุลาคมนะคะ หรืออาจจะเป็นอีกสิบเดือนข้างหน้านะคะ แต่ยังไงเตยมองว่าขอให้คุณอย่าหลุดโฟกัสในสิ่งที่เป็นความฝันหรือสิ่งที่คุณอยากจะทำละกันนะคะ พยายามศึกษาเรียนรู้วางแผนไปก่อนในช่วงนี้ก็ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ มันจะคอยผลักดันให้ตัวคุณเนี่ยมีพลังงานที่ดีนะคะ แล้วจะมีโอกาสได้ลงมือทำในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนนะคะ อืม ประมาณนี้นะ ระวังในเรื่องของ Office Syndrome ด้วยนะคะ ถ้าใครที่ทำงานประจำหรือหักโหมงานหนักอยู่ในช่วงนี้นะคะ ระวังว่าจะมีเรื่องของอาการปวดหลังนะคะ อาการปวดหัว ปวดเบ้าตาปวดศีรษะนะจ๊ะ ระวังตรงนี้ให้มากๆด้วยนะคะ ทำบุญเสริมดวงชะตาได้นะคะ ในช่วงนี้นะ ก็เป็นการเร่งบุญนะคะ ทำให้ในเรื่องของการหลุดพ้นนะคะ มันมีเข้ามาอย่างเช่น ดวงชะตาเนี่ยมันจะผลักดันนะคะ ทำให้ตัวคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะ ส่วนอะไรที่ไม่ดีในชีวิตเนี่ยก็จะผลักออกไปได้เร็วขึ้นเช่นกันนะคะ ในเรื่องของเอ่อเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะ เตยมองว่าคุณจะมีโอกาสได้ หวนระลึกถึงความหลังนะคะ ครั้งก่อนๆนะคะ แฟนเก่าคนรักเก่าเพื่อนเก่านะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีเข้ามาแค่คนเดียวด้วยในเรื่องของอ่าการที่ได้สานสัมพันธ์หรือพูดคุยกันนะคะ มีเกณฑ์นะคะที่จะได้รู้สึกดีๆนะคะ กับใครสักคนหนึ่งผ่านทางสื่อออนไลน์ด้วยแอปพลิเคชันเดทต่างๆนะคะ ลองเปิดใจดูนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะ สำหรับคนโสดเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ เอ่ออะไรที่ชัดเจนได้มากนักนะคะ แต่ลองไปเดทนะคะ ลองไปทำตัวให้สดใสนะคะ ได้ไปแต่งหน้าทำผมนะคะ ได้ออกไปเจอสังคมใหม่ๆนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยอาจจะเป็น connection ในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ในอนาคต เพราะฉะนั้นก็ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดูบ้างก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้ค้นพบอะไรใหม่ๆที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของตัวคุณมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่นะคะโอ้ ความคิดถึงเนี่ยมันเริ่มทำงานแล้วนะคะ แต่ดูตัวคุณเนี่ยไม่ค่อยได้มีการสื่อสารกันนะคะ คุยกันน้อยมากเลยนะ ถึงแม้จะคิดถึงกันรู้สึกดีต่อกัน แต่ก็กลับไม่ได้พูดคุยนะคะ เหมือนคุณรอจังหวะเวลาอะไรอยู่นะคะ ซึ่งระวังตรงนี้นะคะ บางทีโอกาสและเวลามันไม่รอใครนะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกแล้วนะคะ รักเขาชอบเขาคิดถึงเขานะคะ เท็กซ์หาโทรหานะคะ สมัยนี้นะคะ <laughs> การติดต่อกันนะคะ มันง่ายมากนะคะ เบอร์โทรนะคะ โทรไลน์นะคะ อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณสามารถที่จะสื่อสารกันได้หลายทางมากๆเลย เพราะฉะนั้นใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนาะนะคะ อย่ามัวแต่รอแต่โชคชะตานะคะ เดี๋ยวกงล้อนะคะ มันจะทำงานนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าจะหลุดโอกาสเหล่านี้ไปที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ คนที่มีคู่เนี่ย เอ่อในในบางคนบางท่านนะคะ ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ เตยมองว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของการใช้เวลาร่วมกันบ้างนะคะ ออกไปท่องเที่ยวเดินทางบ้างนะคะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ การงานคุณจะหนักมากๆนะคะ เอ่ออาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องไกลกันด้วยระยะทางด้วยในอนาคต เพราะฉะนั้นพยายามที่จะเก็บเกี่ยวเวลาดีๆ ในช่วงเวลาของเดือนพฤษภาคมไว้ให้มากที่สุดนะคะ อืม ประมาณนี้ หมั่นเติมกำลังใจกันละกันนะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อ่ะ เรามาดูกันที่ Angel Answer นะคะ Angel Answer นะคะ มีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะ ในช่วงของ เดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ เขาอยากจะบอกคุณว่า ask for help from others นะคะ อืม ในเรื่องของ การทำงานนะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ย บางทีอ่ะ ก็อาจจะ ได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างของคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็อย่าแบกภาระอะไรไว้คนเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ คุณเคยชินกับการที่จะเป็นผู้ให้หรือช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เอ่อ ก็ลองรับนะคะ ในเรื่องของน้ำใจความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้าง คุณจะได้มีความสุขขึ้นนะคะ ไม่เอาเปรียบตัวเองมากจนเกินไปนะคะ เอ่อ แล้วก็มีโอกาสด้วยนะคะ ที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากกัลยาณมิตรนะคะ มีคนรอช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ ลอง ลองขอพรนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ เขารอที่จะให้พรกับคุณอยู่นะคะ อืม อ่ะ โอเค เรามาดูกันที่ Talking to Heaven นะคะ Talking to Heaven ค่ะ อยากจะเป็นสื่อกลางนะคะ อะไรอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ในเรื่องของข้อความจากคนรักโซเมทของคุณนะคะ อยากจะบอกอะไร ผ่าน Talking to Heaven We will be together again โอ้ สำหรับคนที่ไกลกันด้วยระยะทางนะคะ มีอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้สื่อสารกันในช่วงนี้นะคะ ยังไงก็ตามคนที่คุณรักอะค่ะ เขารอในการที่จะได้กลับมาพบมาเจอหรือใช้ชีวิต เอ่อ ใช้ชีวิตใช้เวลาร่วมกันกับคุณนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ พยายามที่จะส่งกำลังใจให้กันละกันนะคะ อย่ามัวแต่คิดอะไรไปเองนะคะ แล้วก็หมั่นสื่อสารกันในช่วงนี้ให้เยอะๆนะคะ อืม เห็นอกเห็นใจกันนะ ดูแล้วน่าจะไกลกันด้วยระยะทางจริงๆนะคะ โอ้ นะ แล้วก็ในเรื่องของคนที่รอคอยคนที่ใช่อยู่นะคะ เตยคิดว่าโซเมทของคุณเนี่ยเขาพยายามที่จะสื่อสารกับคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ช่วงเวลาตอนนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกเศร้าใจนะคะ เอ๊ะ เมื่อไหร่จะได้เจอคนที่ใช่สักทีนะคะ อ่า ลองนะคะ หันหน้านะคะ เข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างนะคะ สวดมนต์ขอพรค่ะ ทำบุญนะคะ ทำจิตใจให้ผ่องใส ทำตัวเองให้เป็นพลังงานดีๆนะคะ แล้วคุณจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาได้อย่างแน่นอนนะคะ Wheel of Fortune นะคะ รอ รอพัดพานะคะ โชคชะตานะคะ พาคนคนนั้นมาเจอคุณนะคะ ในอนาคตอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณเชื่อแล้วกันนะคะ ว่าตัวคุณเองเนี่ยก็มีคนที่เป็นของคุณเช่นกันนะคะ และกำลังจะเข้ามาแล้วด้วยนะคะ พยายามที่จะอย่าหลุดโฟกัสกับชีวิตของคุณแล้วกันนะคะ อืม พัฒนาตัวเองให้เป็น เอ่อ เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองละกันนะ แล้วคุณจะได้เจอกับคนคนนั้นในเร็ววันค่ะนะ ประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะ อะไรที่ดีก็นำไปปรับใช้นะคะ ส่วนอะไรที่ไม่ดีฟังแล้วไม่สบายใจ ฟังแล้วเป็นพลังงานลบนะคะ ทิ้งไว้ในคลิปได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเก็บไปคิดต่อนะคะ ยังไงก็ตามมันเป็นเพียงแค่พลังงานโดยรวม ภาพรวมเท่านั้นนะคะ ดูกันทีละหลายคนหลายพันนะคะ หลายพันคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ใช่ดวงของคุณคนเดียวก็ได้นะคะ เอออะไรที่เป็นประโยชน์ก็เอาไปปรับใช้เนาะ ฝากในเรื่องของการ subscribe นะคะ คอมเมนต์ กดกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Tarot Therapy by Tey นะคะ ทาง YouTube Facebook TikTok แล้วก็ amarin ที วี ดอท คอม เอาไว้ด้วยนะคะ จะพยายามหาเวลานะคะ เพื่อที่จะไปอัปเดตดวงนะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุกๆช่องทางเลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ คลิก แอด เอ่อ แอดไลน์นะคะ Official นะคะ ที่เตยแปะลิงก์ไว้นะคะ ในช่อง ลิงก์ด้านล่างนะคะ ใต้คลิปนะ กดเข้ามาได้เลยนะคะ มาสอบถามในเรื่องของราคากันอะไรได้นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ราศีสิงห์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ